ອັນນີ້ຄືເພິ່ນຊ້ອມมวยเนาะพี่น้องเนาะ ซ้อมมวย
เร็วเร็ว เห็นบ่สองมา ฟัน
โอ้
เอาขี้ออกมาดิ
บ่ธรรมดา บ่ธรรมดาพี่น้อง
ฟัน
โอ้ โอ้ แฮงเป็นแฮงพี่น้อง
แตกเลย
คู่ต่อสู้บ่ธรรมดาเด้ โอ้โห
ยืดเลย
บ่ธรรมดา เทรนเฮาก็คือ โอ้โห โอ้
ต่อยท้องเลย
โอ้โห โอ้โห
ต่อยางเลย
สุดยอดพี่น้อง สุดยอด สุดยอดพี่น้อง
ต่อ ไปเลย โอ้ย มาเลย
บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง โอ้โห โอ้โห
ศอกเลย ศอกเลย แทงเลย
นี่
สองเลย สองเลย
อันนี้คือค่ายมวย
สองเลย
ศิษย์ อ.ขวัญไชยเนาะ
สองเลย ออกเลย ออกเลย หัวเลย สับเลย
คู่มวยเขาก็คือเมืองลาวเนาะ
สับเลย
นักมวยดังเด้
สับเลย
ทางภาคใต้เฮา
เร็ว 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 เร็ว
ทางภาคใต้เฮาพี่น้อง
เร็ว เร็ว เร็ว
โอ้โห
ห้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 20 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 30 ตั้งหาง ตั้งลำ หันมาคืนเร็ว อยู่หัวมาเร็ว หัวเร็ว เร็ว เร็ว หัวมาเร็ว เร็ว เร็ว
โอ้
หัวมาเร็ว เร็ว
เอา เอา สู้เขา เอา
มาเร็ว
เอา โอ้ เอา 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 เอา
เอา เฮ้ย
อ๋อ ถือว่าสุดยอดเนาะ โหดหลาย โหดหลาย
เอาพี่ เอาพี่ กินบ้างพี่ ต้นน้ำเร็ว
ถือว่าสมเนื้อเนาะ อันนี้คือนักมวยค่ายศิษย์ อ.ขวัญไชย อันนี้นักมวยผู้นี้เนาะ น้อยๆ เตี้ยๆ เนาะ เพิ่นก็สู้สุดๆ เลย
น้ำมาใส่หน่อย
นี่คู่มวยครับพี่น้อง นี่เบิ่งคู่มวยนี่ เป็นจังได เป็นจังได เมื่อยวะ บ่มีคำบรรยายเลยพี่น้อง
มีส่วนง่าย
<laughs> ซ้อมมวยเมื่อยหลาย บ่มีคำบรรยาย ถือว่าสุดยอดเลยเนาะ เสือแมนชื่อมัน แต่ว่าชื่อวงการมวยจะชื่อหยังก็บ่ฮู้เนาะ ชื่อหยังจักบ่ ເພິ່ນຂີ້ອາຍເນາະ ພໍດີຂີ້ອາຍນະ ຂີ້ອາຍກ້ອງໜ້ອຍໜຶ່ງ ຂີ້ອາຍກ້ອງໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຄ້າຍມວຍຢູ່ວັດເນາະ ເປັນພະອາຈານເປັນອຸປະຖຳນະ ນ້ອງໆ ຜູ້ທີ່ເພື່ອ
ເລັວ ເຮັດກອກກ້ອຍ
ມາໃຫ້ຄົນທີ່ວ່າຕິດຢາເນາະ ໃຫ້ໂອກາດທຸກຄົນທີ່ມີຄວາມຕັ້ງໃຈມັກຮັກໃນດ້ານນີ້ ໃນດ້ານການຊົກມວຍເນາະ.
ເອົາຕິດຕາມເຟສບຸກເມືອງລາວກຽດທອງຍົດໄດ້ເລີຍ FC ເຟສບຸກຊື່ເມືອງລາວກຽດທອງຍົດ FC ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມເພຈເມືອງລາວເອງ ຕິດຕາມ 20,000 ຖ້າຕິດຕາມ 50,000 ແລ້ວຊິມີລາງວັນແຈກເນາະ FC ເນາະ.
ເພາະວ່າອັນນີ້ຄູເພິ່ນເນາະ ເທຣນເນີເພິ່ນເອີ້ນວ່າ
ເລີ່ມ ເລີ່ມພໍ ກົດຕົວນີ້ໄໝ ກົດເລີ່ມໄໝ?
ຣີເຊັດ.
ເລີ່ມມາເລີຍ ກົດເລີຍ ມາ ຮຶບ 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 ໜຶ່ງ ສອງ ຮຶບ ໄປ ຮຶບ ເຈັບມາ ເຈັບມາ.
ເບິ່ງວິທີການຊ້ອມມວຍເນາະ.
ໜຶ່ງ ສອງ ຮຶບ ໂອ້ຍ ຮຶບ ຮຶບ ມາ ຮຶບ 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 ມາ ຮຶບ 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 ໜຶ່ງ ສອງ ຮຶບ ສີ່ ຮຶບ ໄປ ຮຶບ ເຈັບ ຮຶບ ເຈັບ
ສຽງເພິ່ນເນາະ.
ໄປ ຮຶບ ຮຸກຕົວເລີຍ ມືນີ້ ມືຮຸກນີ້ ມືຢູ່ໃສຮຸກອະ ຮຶບ ມືເດີນ ໄປ ແອບມາ ແອບມາ ໄປ ຮຶບ ກົດມາ ກົດມາ ມາຄັດເລັວ ຮຶບ ໄປ ຮຶບ ເອົາຂາຮຸກເລີຍ ຮຶບ ແອບ ແອບມາ ໄປ ຮຶບ ເລັວ ໜຶ່ງ ສອງ ຮຶບ ໜຶ່ງ ສອງ ຮຶບ ໜຶ່ງ ສອງ ຮຶບ ໄປ ຮຶບ ແອບ ແອບ ໄປ ຮຶບ ຮຶບ ມື ມື ຮຶບ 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 ເລັວ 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 ຖອຍແມ່ ຖອຍ ມື ດຶງດິ ຮຶບ ໄປ ດຶງ ຮຶບ ໄປ ໄໝ ໜຶ່ງ ສອງ ຮຶບ ດຶງ ດຶງດິ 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 ດິ
ເອົາ
ດຶງ ຮຶບ ໄປ ດຶງໄວ້ນີ້ເນາະ ໜຶ່ງ ສອງ ດຶງເລັວ ຮຶບ ຮຶບ ໄໝ ເລັວ ຮຶບ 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 ພຸກເລີຍ ຮຶບ ໜຶ່ງ ສອງ ຮຶບ ໄປເລີຍ ດຶງແມ່ລະ ດຶງແມ່ລະ ຕາຍ ກົວຕົກແລ້ວນີ້ ຕາຕົກແຮງແລ້ວບັດນີ້ ຮຶບ ໄປ ຮຶບ ມື ເອົາປະຄັດເລີຍ ເອົາປະຄັດເລີຍ ເອົາປະຄັດ ມຶງເອົາປະຄັດຈັ່ງແບບນີ້ຮະ ມຶງເອົາປະຄັດຈັ່ງແບບນັ້ນ ເລັວ
ເອົາ
ເລັວ ມື ມື ເລັວ
ເຊົາໃຫ້ໜ້ອຍ ນັກມວຍຜູ້ນີ້ເຊົາທາງໃດພີ່ນ້ອງ?
ມາ ໄປ
ก็แห้งไร ไปเพื่อนนี่กับ มอสาวมาได้เนาะ เอาเตี้ยเอา เอาแห้งเอา น้อยพริกขี้หนูพี่น้องผู้นี้น้อยพริกขี้หนูได้หอย น้อยเตโต้เลยนี่ผู้นี้แต่ว่าใจใหญ่ หน่อยเตโต้นี่บ่ธรรมดาทุกคนนะเบาๆฟันศอกฟันหยังเอ้าโห โอ้ แข่งเทพดา แข่งม้าจิงจอก <laughs> นี่ ข่าว นี่ สู้ไปสู้พี่น้องนี่ นี่ นักมวยมี4คนเนาะนักมวยมี4คนตอนนี้ ซ้อมกันอย่างหนักเลย
หนึ่งสองหนึ่งสอง
แอะว่าซั่น
มาเลย มาเลย
โอ้
เอาครับเอาครับ
อัปเปอร์คัตว่าซั่นอัปเปอร์คัต
โอ้ยมึงเนี่ย กูอยากลงคลิปก็ได้วะ
<laughs> อัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตว่าซั่น
มา เล่นกันเร็ว
อยู่ครับ
เอา เก่งนะ